อ่
เอาละ
อ่
า
ครับผม
อ่า
า
ถั่วปาก อ่า
โรยเกลือลงไป
อืม
โอ้กลิ่น
อ่าไม่เอามามาแต่เสียงได้ไหมไม่เอากลิ่นไม่เอา
จ้า
ครับ
ครับผมช่วงสุดท้ายครับขำๆและเบาสมองกันครับทุก
อ่ะ
ครับ
ครับ
ท่านครับ
ผม
ผม
วันนี้จะนำเสนองานแต่งงานแปลกๆมาให้ชมกันเอ
เอ
จ้า
องานแต่งงานเนี่ยที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยก็เห็นเจ้าบ่าว
อ
เออเดี๋ยว
เจ้าสาวใส่ชุดสูทใส่ชุดแบบว่าเจ้าสาวปกติ
ครับ ขาวขาว
ครับผม
เจ้าสาวใส่สูทด้วยเหรอครับ
หางยาวๆเจ้าบ่
พูดถึงเจ้าบ่าว
เจ้าสาวต้องใส่เลยสูทอะ
าว ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่สูทธรรมดา
สูตรอะไรครับ
สุดไรอ่ะ
ไม่เป็นสูทเตี๋ยว
ไอ้บ้าไม่ได้
<laughs> นั่นไง
เขาห้าม
แต่เจ้าสาวจริงๆแล้วควรจะต้องใส่ชุดนี้ครับ
แต่แต่
ชุดอะไร
ชุดอะไร
เจ้า
ครับ
ครับพี่
สาววันแต่งงานไม่ควรใส่ชุดเจ้าสาวนะ
แล้วคุณใส่ชุดอะไรครับ
ควรใส่ชุดอะไรครับ
ควรจะใส่ชุดรอดอ
รอดอคืออะไรอะ
อ้าว
อ้าว
ถ้างั้นเจ้าบ่าวเขาต้องใส่ชุดตชดสิ
อ้าว ทำไม
เตรียมใช้
เอ้ย
นะครับชาติหลังแล้วฮะประมาณนั้น
ห้ามเถอะห้ามเถอะ
เออชุดงานนั้น
เอาละครับท่านใดที่ไม่มีงานอ่าไม่มีไอเดียในการแต่งงานว่าเอ้ยฉันจะทำแบบคอนเซ็ปต์แบบไหนดี
จ้ะ ครับ
ครับผม
นะทำรูปแบบไหนดี
ผม
ครับผม
เอาละครับผมผมมีแบบว่าแล้วแต่ท่านนะจะเอาไปใช้ก็ได้ไปใช้ก็ได้
อ่า
แต่นี้เราเอามาเพื่อให้เบาสมองครับ
อ๋อ
ไปขากเสลดอะไรก่อน
ฮะ
เสียงแย่มากเลย
ตา ตาบอยเกาตาบอยเกา
เออไปกินอะไรก่อนไหม
ช่วงนี้รับงานแหล่มาก
อ๋อรับงานแหล่
อ๋อ
ช่วย
ทศพลหิมพานต์
เอออามาไปดูไปดูกัน
ครับ
อ่ะ
จริงเหรอเสียงแหบมากเลย
เออแหบจริง
แหบแหบแหบ
เออ
เอาเลยครับ
เออ
โอ้ยแหบกว่าเดิม
นี่ดีแล้วเหรอเนี่ย
ช่วยอะไรดิ
เอานี้ไปดูงานแต่งที่ดูไบกันก่อนเลยครับ
ครับผม
จ้า
อ่าเจ้าสาว มีเซอร์ไพรส์ครับอ่าดู
อ่า
อ้าวแล้วแล้วแล้ว
นะครับงานแต่งที่ดูไบครับ
อ่า
ไหนอ่ะ
จ้า
ไหนอ่ะ
นี่ครับ เจ้าสาวนี่คุมสมิธตัวเลยครับจะหาเจ้าสาวเอ่อจะหาเจ้าสาวเมื่อไหร่อ่าเจอเมื่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
อ๋อ
ไหร่กันเนี่ยครับ
คนไหนเนี่ย
ไหนอ่ะ
ดูสิครับ
ยุงอ่ะยุงไม่เข้าแล้ว
เออเดี๋ยวนะฮะนี่จะมาแต่งงานหรือจะมาฉีดเพลี้ยครับเนี่ย
ครับผม
ชุดเหมือนฉีดเหมือนพวก
เป็นมุ้งลวดอ่ะ
อุ้ย
ฉีด
อะไร
เอาแต่
ฉีดยาวัชพืช
อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
วิวาหมู่วิวาหมู่
เฮ้ยน่ากลัว
มันนี่มันเขาห่อศพกันหรืออะไร
ไม่ใช่
โหนี่มามาหมู่นะแต่งงานหมู่นะ
เป็นชุดเท้าเป็นชุดเท้าอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
อ่ะอันนี้ธรรมดาครับ
อ่า
อันนี้ไปจูบอีกถูกคนหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
เออ
ฮะ
บ้าผัวกูคนนู้น
ไม่รู้แล้ว เอาเหรอ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อขอโทษขอโทษ
อ่าต่อไปครับงานแต่งแบบสยดสยองครับ
ครับ จ้า
มา
อ่า
เฮ้ยยังไงอ่ะ
ดูครับ อ่ามีทั้งที่เป็นคนไทย
อ๋
เฮ้ยนี่มัน
ครับผม
โอ
ฮาโลวีนแล้ว
อ่า
อ
นะค้รับผมแล้วก็สยองแบบฝรั่งฝรั่งครับดูครับ
นอนในโรง
โอ้นอนในโรงเลย
อ่า
โรงคู่โรงคู่
โอ้ยน่ากลัว้
โอ น่ากลัว
นี
อู้อ่า
งานแต่ง้ มัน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 ในนี่ตรงไหนอันเนี้ยผมว่า
อาจจะเป็นกระแสซอมบี้ปะ เออกระแสซอมบี้ปะก็เลยแบบทำให้คนแต่งหน้าแต่งอะไร
เอออาจจะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรูปแล้วเวลาเขาติดรูปหน้าบ้านที่เขาที่เขารูปแต่งงานแล้วก็
อย่างเงี้ย
ก็นี่ไง
นี่ไง
เออ
เป็นรูปสวยๆ
ตุ๊กกี้วะน่ะ
ไม่ใช่หุ่นคล้ายๆ
<laughs>
นั่นตุกกี้นั่นก็ต้องเป็นรูปแพรไหมไทยนะ
อาจจะถือ ถือเคล็ดหรือเปล่าเหมือนแบบไปทำบุญไปนอนในโรงอะไรอย่างงี้ไง
อ๋
อ๋อเป็นเคลสนะ
เออที่แต่งงานก็อาจจะมีแบบหมอดูทักอะไรอย่างงี้ไงเออ
ออ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าครับผม
อ่ะต่อต่อต่อ
ก็เกี่ยวนะจ้า
ครับ
เค้กงานแต่งที่ไม่ธรรมดาครับมาดูนี่ครับ
เค้กเหรอ
ยังไงยังไง
ใช้ปลาเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ดูฮะ
นี่ไงเริ่มร้องเอ้ยบ้านะ
สโก้ยเฮ้ย อ๋อนี่ปลาทูน่าหรือเรียกว่าเป็นปลามากุโร่
ครับผม
มากุ
ใช่ครับใช่
อ่า
โร่
ครับ
ปลามากุโร่นี่ผมกิน
ครับ โอ
อ่า
บ่อย้
ยตัวอย่างใหญ่อะ
เป็นตัวแทนเค้กญี่ปุ่นครับ
โอ้โห
จ้า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะ
โอ้ยโอ้ยเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาวไม่ธรรมดานะเจ้าสาวนะอ่า
ตั้มนะ โมชิโมชิ
โอ
ฟังเสียงดิ้ โอ้ไก่กูกัน
ดูครับ
โอ้โห
อิชิวากา
โทโร่โทโร่
เขาต้องเลื่อยให้แขกในงาน
โทโร่โทโร่ โอเค
โอเค
โอ้แล้วอ่าหั่นเข้าไปเมื่อไหร่มันจะขาดวะ
อืม
อีฉันก็นั่งคิดว่ามันสองคนนี้บ้ากันหรือเป
ก็
<laughs> ไม่ใช่เขาเป็นคนจัดงาน
ล่าครับ เค้กก็มีให้กินกันมันจะเอาปลา
อ่า
หนึ่งร้อยกิโล
เหม็น
สอง
ยาวสองเมตรโอ้คุณ
จ้า
ชิมาตะ
พระช่วยโอ้โห
นี่ เมื่อแล่หั่นเรียบร้อยแล้วก็จะแล่ให้แขกในงาน
พี่ลองนึกถึงแบบว่าโอ้โห
ครับผม
ปลาดิบนะ
อิ
เออ
โอ้ยแล้วหยอด
ไตคุยะค่ะ
โอ้โหแล้วชิ้นใหญ่ๆเงี้ยพี่แล้วก็
เฮ้ยคุณเวลาเขาประมูลนี่ตัวเป็นล้านบาทไทยก็มีนะ
เออ
แสดงว่า
มี
เข้าใจ
ก็ต้องรวยนะ
เออ
ก็ไม่ได้
ครับผม
แพงนะ
ว่าพี่แต่แค่คิดว่าโอ้ชิ้นใหญ่ๆแล้วนุ่มๆๆ
อ่ะ
โอ้โหปลา
โอ้โห
มาดูต่อไปครับ
ดิบอ่ะ
ครับ
จ้า
เจ้าบ่าวใส่กกนนะครับผมนั่นคือกางเกงในและ
จ้า ถูก
อ่า
ยกทรงสีแดงครับให้เจ้าสาวกินกล้วยครับ
ครับ
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
นี่คืองานแต่งเหรอ
ครับ
ครับผม
เป็นงานแต่งเหรอครับ
ผม
ครับผม
เจ้าบ่าวใส่กอกโอ้โ
ครับผม
อ๋อพี่
โอ
ห
จ๋า
้
และให้เจ้าสาวกินกล้วยครับ
ก็ต้องนะ
เดี๋ยวนี่ นี่งานแต่งหรืออีเวนต์เนี่ย
ครับผม
อ่าครับผม
ครับผม
โอ
โอ้โ
โอ
นี่
้ตายตายตา
ห
้
ยตายตาย
ซึ่งคงไม่ได้นึกถึงเป็นภาพศิลปะอะไรมากมายหรอกครับ
ครับผม
ไม่คิดอะไรของมันวะเนี่ย
ครับผม
เออเด้อ
คนดีๆไม่ทำครับแบบนี้นะครับผม
ครับผม
เออเราจะเห็นที่งานแต่งแจ๊สนะฮะ
ครับผม
ครับผม
งานแต่งผมนี่ก็เป็นอ่า
จ้ะ
ไม่ใส่กางเกงในแล้วให้
ลูกโป่งลูกโป่ง
เอาไม่ใส่
กินกล้วย
ลูกโป่ง
เกงในแต่ให้กิน
อ๋อ
แล้วแล้วใช้ลูกโป่งด้วย
กล้วยแต่ให้กินกล้วย
ครับผม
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 เออแต่งกับค้างคาวหรือไง
ครับ
ค้างคาวกิน
กิน
ข้าวกินกล้วย
กล้วย
กล้วย
โอ้
เออ
เออ
เอาละครับมาดูวิวาแปลกๆกันอีกอย่างนะครับผมคอนเซ็ปต์ซุปเปอร์ฮีโร่ครับ
จ้า ยังไงอ่ะ
ครับ
อ๋อ
บ่าวสาวชาวอังกฤษครับได้เข้าพิธีวิวากันในชุด
ครับผม
แบทแมนครับ
อ่า
จ้า
และวันเดอร์วูแมนครับ
อ่
อ่
ยิ่งไปกว่า
า
า
นั้นครับ
ครับ
บรรดาแขกเหรื่อที่มาในงานนะครับผมไม่น้อยหน้าครับ
โอ้โ
ครับ
โอ้โห
ห
ผม
แปลงกายเป็นเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่กันหมดเลย
เต็มไปหมด
ตาย
ดูสิฮะเออ
เลย
รวมกันครบเลย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งนะ
อ่า
ไอรอนแมน
อันนี้เจ๋งดีอันนี้เจ๋งดี
อ่านะฮะ
นะครับมา
อ่า
วันเดอร์วูแมน
ครับผม
น่ารักดีนะ
คืนนี้ได้ปราบเหล่าร้ายทั้งคืนแน่
อืม ไอรอนแมน
นี่
ครับ
ไอรอน
ไอออน
ผม
แมนไอรอนแมนแคะนะฮะ
ปราบเราร้ายครับพี่
ได้ปราบเหล่าร้ายทั้งคืนแน่
ปราบทั้งคืนเลยนะ
ครับผมอ่านะครับ
ได้ยินเสียงเลยโอ้อักโอ้อัก
โอ
อ๋อสู้กับเหล่าร้ายอยู่
้
สู้เหล่าร้าย
ครับผม
ครับผม
นะฮะเออ
กำลังเข้าเกียร์รถแบทแมนอยู่
ครับผม
<laughs>
ครับผมต่อไปนะครับ
จ้า
ครับผม
ชุดงานแต่งงานแบบสภาวะไร้น้ำหนักครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ามาดูกันครับ
ทำยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
ผม ภาพแบบไร้น้ำหนักครับเดี๋ยวดูครับ
ครับผม อ๋อ
โอ
เฮ้ยนี่ล้อยได้
ลอยได้ครับ
ตีลังกาอยู่พี่
ครับผม
โอ้
นี่เขาไปแต่งบนไอ้เครื่องบินที่มันขึ้นไปทำระดับความสูงแล้วแล้วเป็นรับน้ำหนักใช่ไหม
อ๋
อะไรอย่างนั้นนะพี่โอ
อ๋อมันชื่ออะไร
อ
้
นะ บี ห้าสอง อะไรสักอย่างจำไม่ได้
อะ
ครับผมอันนั้นมันทิ้งระเบิด
บีห้าสองนั่นมันที่ไอ้เหล้าเหล้าจุดไฟครับ
เราที่เรา ครับผม
ไอ้ไม่ใช่แล้วอันนั้นทาพื้นไม้แล้ว
เออ
นี่ลอยหมดเลยนะฮะนี่ฮะอ๋อ
ครับผม
เออเป็นเครื่องบินที่บินเร็วๆบินแบบที่เร็วๆจัดๆเลย
แต่งงานกันที่จุด อ่า
อ่า
เออ
ครับ
นี่ไงซี
ครับผม
ซี zero G เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบแรงดูดสูง
เออ
อ่า
อ่าอะไรน้ำหนัก
แรงดูดเป็นศูนย์เออ
อ่า
ครับ
นะฮะ
gravity zero อย่างเงี้ยอ่า
อ่าละอ่าประมาณนั้น
ครับผม
จ้า
ครับ
ท่านใดที่ชอบอ่ะมีแฟนเป็นกระเทยก็ขึ้นลำนี้ได้มันมีแรงดูดสูงนะครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะต่อไปครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรแรงดูดสูงอะไร
โอ้จับมากระ
อะไรอ่ะ
อะไรแรงดูดสูงอะไรแรงดูดสูงอะไร
กระตุกอีก
แม่แม่เหมือนเหมือนเหมือนเล่นแล้วปล่อยไปเลยนะไม่สนใจ
ก็ก็ปล่อยเขาไปแล้ว เอาแล้วดึงอีกจับไหล่ดึงไว้
ต่อไปครับสำหรับเด็กแนวครับ
เออ
อะไรอ่ะ
ครับ
นี้ไว้ครับงานแต่งสุดแนวครับผม
เป็นยังไงอ่ะ
อ่า
ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยดูนะครับหน้าตาดีทั้งคู่ครับ
ครับผม
แต่งานนี้แนวมากๆดูครับ
อ่า
ไหนอ่ะ
อ่า หน้าตาดีทั้งคู่
หน้าตาเขาดูดีทั้งคู่นะ
ครับผม
อ่า
อ๋
แนวไหมฮะ
คอสเพลย์เหรอไอ้ฝรั่งเนี่ย
อ ครับผม
อืม แนวไหม
เออ
โอ้โหเจ้าบ่าวเลเก้เจ้าสาวนี่ทรงอะไรฮะ
โอ้โห โกนหัวครึ่งหนึ่ง
แมนจู
โกนหัวครึ่งหนึ่งเหมือนพวกชุดไอเนี่ยลูกน้องแมทริกอะที่เป็นฝาแฝดอะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
เรื่องแนวอะไรนะพี่มันมีแนวเรียกอยู่ป้า
เดี๋ยว
emo ป่ะ emo
แนวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ
อะไรอ่ะ
เออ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 
เจ้าสาวตัดทรงนี้เลยเหรอ
น่าจะเป็นพวกกอธิกกอธิก
กอติกเอออะไรประมาณอย่าง
ตัดทรงนี้เลยเหรอ
อืม
โกนหัวครึ่งหนึ่งเงี้ยเหรอ
นั้นนะครับ
โกนหัวครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
แล้วเจ้าบ่าวถักหัวเงี้ยเหรอ
อ่า
ทางหัว dreadlock อะไรเงี้ยกอธิกกอธิกเหมือนพวกแบบว่าสวยๆอยู่เหมือนยุคยุโรปโบราณเหมือนเหมือนศพโบราณเหมือนอะไรเงี้ยคลาสสิกคลาสสิกหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม
baby โลลิต้าจะเป็นพวกญี่ปุ่น
เราอาจจะได้เห็นงานแต่งของแจ๊สนะครับทำแบบ
อ่าครับ
ครับ
นี้นะฮะ
จ้าจ้า
ครับ
ก็เจ้าสาวจริงๆเจ้าสาวไม่ได้โกนหัวนะฮะ
อ้าวเหรอ
อ่า
เจ้าสาวไปฉายแสงเป็นมะเร็ง
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วหัวร่วง
แล้วพา
โอ้
มานะฮะ
มาแล้วยังพามาอีก
โอ้
พามา
เร็วเร็วนี่หน่อย
โอ้
โอ้
เอออยากจะเล่นต่อด้วยนะ
เยอะหลอมแหลม
เออนะฮะ
โอ้โธ
ครับผม
จะบ้าเหรอ
เอาดีกว่าครับสำหรับ
เออ
ประเด็นสุดท้ายนี้ครับเป็นงานแต่งที่แปลกที่สุด
จ้า ครับผม
ในประเทศไทยดูครับคู่นี้ครับ
ตรงไหนไม่แปลกเลยเฮ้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 ย
คุณอิมอาชิตะและคุณตั๊กบริบูรณ์ครับ
เดี๋ยวนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ได้แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
เอาเหรอเหรอ
ซึ่งจัดที่โรงแรมเอเชีย
เดี๋ยว มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าง
ครับผม
ไม่น่าใช่โรงแรมเอเชียฮะ
แรกก่อน
ทำไมอะไรฮะ
ทำไมฮะ
ดูทรงแล้วน่าเป็นโรงพยาบาลศรีธัญญามากกว่า
อะไรจะไม่ใช่
ว้าย
นะครับผม
ครับผม
เอาเอางี้ก่อนครับ
คนบ้าคนบ้าเออ
ครับผม
ถ้าถ้าแต่งกันแล้วเป็นยังไงครับพี่ครับ
อะไรครับ
ฮะ
อะไรฮะ
ถ้าสองคนนี้แต่งกันแล้วเป็นไงครับ
โอ้ต้องฝากลูกไว้ตึกผู้ป่วยนอกแล้วครับ
ครับผม
ถ้าโอ้สองคนที่แต่งงานกันก็โอ้สินสอดทองมั่นน่าไม่น่าจะเป็นพวกเงินทองแก้วแหวนเงินทองนะฮะ
มันจะเป็นอะไรดี
แล้วเป็นไรครับ
น่าจะเป็นพวกเอ่อ
ครับพี่
ยาระงับประสาทพวกนี้
เอ่อพวก
ลูกออกมาตีลังกาสี่ตลบครับ
อ่
ครับ
เอ่อ
โดดเหยงๆออกโรงพยาบาลไปเลย
า
โอ้
เอาละครับผมวันนี้นะครับผมเราก็เลยเอ่อ
โอ้พูดเนี้ย
อะไร
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรูปนี้จากไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยนี่มันแก๊งผู้ชายนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
แล้วโดนกินมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวให้
เฮ้ย
คือคือ
นี่
เฮ้ย
งงคืองงมาก
นี่ใครปล่อยใครปล่อยลิงลมมาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ลิงลมอ่ะ
ทีวีทุกวันนี้เจ๋งว่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สามดีนี่โฟร์ดีเลยอะออก
ออกมาเลยใช่ไหม
ออกกระโดดออกมา
มาเดินนี่เลยอะ
สัมผัสได้สัมผัสได้
เลย
เฮ้ยเจ๋ง
เออ
ไม่อยากจะบอกว่ารูปมาจากไหน
ว่ะ
เนี่ยคุณช่วยชี้แจงครับตอนนี้เออ
โอ้มันไม่ได้
เขาก็อยากรู้
นี่ไงนี่ไงชัดๆเลย
คุณช่วยชี้แจงว่าตอนนี้คุณกับคุณตั้มบริบูรณ์เนี่ยแต่งงานกันตอน
ครับผม
ก็ได้เสียกันไปแล้วสาม
เข้าใหม่ประมาณรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันแรกๆ
เออ
happy มากเลยนี่คือพี่ตั๊กเลิศมากๆเลยถึงแม้เขาเป็นฝรั่งเตี้ยแต่อิมก็ยอมรับเขาได้
ฝรั่งเตี้ยเลย
จะบ้าเหรอไม่ใช่อย่างนี้มาดู
อ่า
อันนี้ไม่ใช่อิมนะคะอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นรายการผู้ชายล้วนอีก
เออ
อ้าวก็ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเรื่อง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 
นะ
คือประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าจะแต่งงานอะไรหรอกประเด็นว่า
ครับผม
มายังไงเนี่ย นี่ใครนี่ใครนี่มาแล้วมายังไงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าที่นี่มีมีโอนามิ
อะไรอ่ะ
อะไร
อ๋อ
อ๋อ
ใส่มาปะเนี่ย
เอาละคร เอ้ยไม่ใส่ไม่ใส่แต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่ใช่เผลอๆว่าแอบแฝงก็ถกอะไรไม่เอานะ
ไม่ตอบไม่ตอบใช่ไหมไม่ใช่
เออ
โอนะโอนามิเขาเก็บรวยเพื่อน
จะบ้า
อะไร
อ่า
เหรอพี่อันนั้น
นะพี่
มาฮานามิ
อานามิขอโทษ นี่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  อันนี้นะคืออยากจะบอกว่าต้องขอแก้ข่าวหน่อยว่าอิมไม่ได้เป็นแฟนพี่ตั๊กไม่ใช่
เออ เอาเหรอ
แต่เป็น
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้พี่
เอาแล้วเนี่ยมีภาพหลัก
อะไรนะ
มันเป็นไปไม่ได้
ฐานมีภาพหลักฐานอยู่
พี่ตั๊กมันบ้า
อ้าว
อ้าว
แล้วคุณสติดีหรือไงคุณว่า
ไม่ว่าเขาอ่ะ
คุณนี่เขาสติดีหรือไง
เออ
เออ
มันไม่ไหวจริงพี่ตั๊กคือสมมติอิมถามว่ากินข้าวยังอาบน้ำแล้วไงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ จ้ะ เอาล่ะ
มันปวดหัว
เข้าหอนี่ต้องโอ้โห
ไปยังไงอะครับพี่
ลอดหลังคามาเลยครับเสียงเสริง
มา กระทบหลังคาเลย
หลังคาทะลุเลยอันนี้อิมก็แบบว่ามาแบบอยากจะมาอยู่ด้วยอ่ะ
เออ
อะไรนะ
เอาเหรอ
อยากมาอยู่ด้วย
ให้เลือกเอาให้เลือกเอาให้เลือกเอาอยู่กับใคร
ชอบ อยู่กันทุกคนเลย
อ้าว
คือเวลาเวลาทำรายการที่ใช่ไหมอิมดูรายการไปแล้วคือแบบว่า
รายการทางช่องอะไร
โอ้โหโอ้โห
ชอบตรงนี้แหละโอ้โหโอ้โหแล้วนิ่งเลยโอ้โห
โอ้ ไอ้บ้านบ้านติดเคเบิล
ดูอ๋อดูตลอดใช่
อ๋อ
อ๋อ
ไหม
มา
ดู
อ๋อ
ดีมาก
ดู
รายการนี้ก็ดู
บ้านติด
โอเค
ตลอด
อ่ะ
บ้านติดเคเบิล
บ้านติด
ครับ
ครับ
เคเบิล
ผม
ติดเคเบิลไม่ติดจานนะ
ติดอะไรครับพี่
ติดค่าใช้จ่ายอยู่
เฮ้ย
อ่า จ่ายบินเขาโอ้
โอ
เงียบเลยเล่นอย่างนี้เงียบ
เออใจเย็น
แต่
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ติด
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
เอ้
ติดตามผลงานพวกเราถึงขนาดทนไม่ไหวต้องมาที่นี่
ย
ต้องมาต้องมา
ครับ
รายการ
โอ้
มาในเวลา
เวลาดีๆที่เจอกันอย่างแน่นอน
อ่
ใน
อ่า
อ๋อ
วันใน
อ่าอ่า
า
วัน
ในวันที่คุณอยากต้องการเราเราจะมาให้ได้ห้าโมงไง
นั่นนั่น
อ่าเอา ห้าทุ่ม
อ่าผม
ไม่
โอ้ยบ้า
ห้าโมงอะไร
คนเชียงใหม่คนเชียงใหม่
เออคนเชียงใหม่
อ๋อ
คนเชียงใหม่เจอกัน
เวลาคาดเคลื่อนเวลาคาดเคลื่อน
อ่ะห้าโมงค่ำ
อ่า
ครับผมครับ
อ่า
ห้าทุ่มค่ำ
ครับ
อ่
เออ
อ๋
า
อ
อะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
ห้าทุ่มวันศุกร์เนี่ยห้ามพลาดแน่นอนเจอพวกเรา
แล้วเมื่อกี้มองอะไรเมื่อกี้มองอะไรตรงนู้น
ฮะมองไป
เกลียดเลยนะ
โอ้ย
พี่สอง
บ้าเลยมองไฟ
เอาแล้วทำไมมาเพราะเหตุผลอะไรอยากจะรู้
ไม่คือดูรายการนี้มีแต่ผู้ชายไงบางทีน่ะเมาส์มอยเรื่องผู้หญิงใช่ไหม
เออ ใช่
อ่า
มันก็ต้องมีผู้หญิงบ้างผู้หญิงก็ได้แบบว่าบอกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไปอ๋อ
อ๋
อ๋อ
คือรายการต้อง
อ
รายการน่าจะมีผู้หญิงบ้าง
อ๋อ
อ่า
เอ้าแสดงว่าอิมผ่านแล้วสิ
เอ้ยจะบ้าเราไม่ใช่นี่เป็นผู้หญิง
เลขเฉาะเลขเฉาะ
อ๋อ
จริงๆ
อ๋
จริงๆเลยคุณแม่ให้
ครับผม
อ
มาให้เงินไปทำมา
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
เฮ้ยให้เธอไปทำอ่ะ
เออ
ไอ้สิบล้อทับเลยแบนเรียบเลย
เออดีนะ
อะไรอ่ะโทษโทษโทษรอรอเออโอเคโอเคพี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เสร็จแล้ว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 
คนบ้าอะไรคุยกับคิดแคท
เอ้ยแค่ได้
เฮ้ย
มันเป็นไอ้นี่อ๋อรอรอโอเคโอเคโอเคพี่ ได้ได้ได้
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำไมมารับงานตอนนี้วะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จแล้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 ว
เฮ้ยมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ยังยังยังไม่เอายังไม่เอายังไม่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อะไรอะไร เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วพี่
เฮ้ยยังยังยัง
เออโทษโทษโทษไปแล้ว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 
อันนี้ก็ไม่ยุ่งอ่ะนี่ก็
ฮะ
อะไร
ไม่บอก
ครับพี่
มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ครับ
เฮ้ยไปไหนไป
อะไร
อะไร
ไหนไปไหน
ไปแล้วเดี๋ยวไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้ว
จะไป
เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอนเสิร์ต
เฮ้ยไปคอนเสิร์ตที่ไหนโหพระประแดงเองไม่ต้องรอข้ามโป๊ะอะไร
ไปคอนเสิร์ตแล้ว
มันโถ
เอาไม่ได้รอข้ามไปพี่โอเคโอเคเอาเว้ยเอาเว้ยเจอกันนะเจอกันนะ
พี่สอง
เอ้ยนี่นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก่อนเสร็จอะไรยัง
อ้าว
รถตู้รถตู้รถตู้
ไม่เสร็จเลย
อ้าว
เฮ้ยทำไมบอกว่าเวลาทำงานอ่ะห้ามรับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ครับ
พี่สองเนี่ยไปคอนเสิร์ต
ครับ
ใครจะนั่ง
อิมได้อิมว่าง
เฮ้ยไม่เอาผมนั่งสองของข้างได้
เอ้ยอิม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 ว่างอิมอิม
เออโอ้โห
เฮ้ยลอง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 
ว่าง อิมอิมว่าง
อ่ะลอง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 ไปนั่งดิลองไป
ลอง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 
อิมว่างงานมากดีนะ
นั่งดิลองไปนั่งดูนะครับเอาลองไปนั่งดูครับช่วงนี้ลองไปนั่งดิครับ
ลองนั่งดิลองนั่งดิลองนั่งดิ ลองนั่งดิ
เฮ้ยได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเหมาะว่ะ
โอเค เฮ้ยโอเคเลย
เฮ้ยเหมาะมากเลยเหยียบเหยียบไปนิดดิเหยียบไปนิดเหยียบ
เฮ้ยบอกบอกเออ
เอ้ยยิ่งเหยียบยิ่งดูแบบ balance กันได้นะ
เออ
อ่าอ่า
เหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย
อ่า
เออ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 
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
จะบ้าเหรอ อันนี้เบอกหนังโอเคนะ
อ่
ครับ
ซื้อ
า
ฮะ
ซื้อเก้าอี้นี้เลย
นี่ไม่ได้ร้านเฟอร์นิเจอร์เฮ้ยจะบ้าหรือไงอ่ะ
กลับมาทำนะกลับมาทำอีกลับมาทำ
พี่พี่ พี่สอง พี่สองงานเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็ไปคอนเสิร์ตบ่อย
อ่ะ
ครับ
อืมแล้วไงวะ
อันนี้ติดยังไง
อิจฉา
อ๋อ
ขอติดหน่อยได้ไหม
อ่า
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ wireless ติดเสื้อ
ติดเสื้อ
ไวเลสไม่ได้กิฟต์
เดี๋ยวอย่ามาเสื้อ
เอาเสื้อ
โอ้แล้วมาล้วงต่อหน้ากล้องอีกโอ้ยบ้าหันหลังหน่อย
หันหลังหน่อย
เออให้คุณผู้ชมก็ดูสิ่งดีๆบ้าง
งั้นครั้งนี้ขอทำนะ
แล้วทำไมติดติดติดตรงนั้นมันพูดได้หรือไง
ฮัลโหล
เดี๋ยว
เอาละครับต่อไปนี้นะครับผมก็คุณอิมเนี่ยก็จะมาเป็นตัวแทนผู้หญิงในรายการของเราแล้ว
ครับผม
เย้
ไอ
อ่านะครั้บผมอาจจะได้อะไรดีๆแลกเปลี่ยนความคิดกันมากขึ้น
แน่นอน
ครับผม
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่ผ้า
ใช่ครับ
อ้าวหมดลงแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอามาแค่เนี้ย
ติดไปเลยก่อน
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคหมดแล้วครับอ่ะถอดเลยนะกลับบ้านเลยพวกเราสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับสี่ช็อปโปเชะ
ครับ
ครับผมอย่าลืมเสื้อด้วยอยากได้โทรมาครับ
ครับเบอร์นี้คือแล้วครับ
เบอร์ที่เบอร์
ที่เบอร์ศูนย์สองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดแปดแปดไม่ต้องโทรไป
เบอร์ใครเบอร์ใครอ่ะ
ไม่มี
เอาบ้า
เอามาบอกทำไม
เอาเอาเบอร์จริง
อ่ะ
เออ
เอาเบอร์จริงคือเบอร์อะไร
เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลย
อ่า
อ่านะครับผมแล้วก็โทรมานะครับเป็น
อ่าโอเค
call center รับนะครับก็ฝากชื่อฝากเสียงฝากเบอร์เอาไว้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเสียดายครับคุณอิมมาเวลาก็หมดพอดี
ได้เลยครับ
หมดเลยอ่ะ
นะครับผมแต่
ครับ
แต่ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวได้คุณอิมจะได้ฉายแสงกันแล้ว
ดี
ไม่ครับมาแค่นี้แหละครับผม
อ่า
เอาละ
อ้าว
ไม่จะมาตลอด
ครับผม
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
พบกันใหม่ครับวันศุกร์หน้าครับกับรายการซี
สวัสดีค่ะ
สี่โช
โชโปเช
โชโปเช
ไม่มีสอนเลยอ่ะ
นี่ซีซีซีอะไรวะ
สี่โช
สี่
โปเช่ทำตาม feel
เออ
อ่า
อ่ะสี่ช่องโป๊ะเชะ
อ
โอเค
อ่า
พบกันให่ม่ครับวันศุกร์หน้ากับรายการ
า
สี่โช
ซีโชโปเช
โปเช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำไมมาตอนท้าย